ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Silent Sound ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับดิฉันน้ำตาลค่ะ และทีมงานของเรานะคะก็คือ ดอมมี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ไตตันค่ะ และก็ตากล้องของเรานะคะพีชี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนค่ะ เราไปหาผู้โชคดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
น้องมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
มองว่ามันไร้สาระมากเลยค่ะ
แล้วคิดว่ามันมีวิธีอื่นแก้ได้ไหม
ก็มีค่ะ อาจจะกำหนดเวลาการเล่นอะไรอย่างงี้
โอเค ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปั๊มค่ะ
ชื่อเชลซีค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจะใช้ในการ search งานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวิชาเรียน
อ๋อค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไบคิงค่ะ
ชื่อเปยค่ะ
น้องมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ดีค่ะเด็กจะได้ไม่ต้องเล่นในคาบเรียน
อ๋อค่ะ แล้วน้องล่ะคะ
ก็ดีนะคะ เด็กจะได้สนใจเรียนมากขึ้น
อ๋อโอเค
แล้วก็คะแนนจะได้เพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
พันค่ะ
อยากจะถามว่ามีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ไม่เห็นด้วย
ทำไมคะ
ก็คือขึ้นม.6 แล้วมันต้องใช้โทรศัพท์ในการเรียนเยอะ บางวิชาก็ต้องใช้แต่โทรศัพท์ อย่างเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็สั่งงานในโทรศัพท์ ถ้าเก็บโทรศัพท์ก็คือไม่มีใช้ ในการหาข้อมูล
เราคิดว่ามีวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ไหมคะ
ไม่ต้องเก็บค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ก็ดีนะคะ ก็ เวลาเรียนจะได้ตั้งใจเรียนมากขึ้นไม่สนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอค่ะ
ชื่อมิวค่ะ
อยากจะทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
ไม่เห็นด้วยอะค่ะ เพราะว่าม.6อะค่ะมันต้องใช้เยอะอะแล้วแบบมาเก็บอย่างเงี้ยคือแบบ มันไม่สะดวกเลยอะค่ะ
แล้ว
ก็ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า บางคนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีโทรศัพท์ใช้มันก็ค่อนข้างจะลำบาก
โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะอยู่กับคนหล่อของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัสปืนแตกครับ
อยากจะทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
ผมว่ามันไม่สะดวกครับกับการเรียนครับ
แล้วคิดว่ามีปัญหา เอ้ย มีการแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ไหมคะ
ก็คิดว่ามปลายน่าจะมาได้และมต้นห้ามมาครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
อยากจะทราบว่ามีความเห็นด้วยกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนไหมคะ
ผมสำหรับผมนะครับ ผมว่าผมไม่เห็นด้วยครับ
ทำไมคะ
ก็ ยุคนี้มันเป็นยุคแบบสมัยใหม่แล้วครับ การที่เก็บโทรศัพท์มันไม่ใช่เรื่องอะครับ
แล้วคิดว่ามีวิธีแก้ได้ดีกว่านี้ไหมคะ
ก็อาจจะเอามาได้ แล้วก็พอในวิชาเรียนก็ให้ห้องเรียนนั้นเก็บไว้หน้าห้องเองครับแล้วค่อยเอาคืนก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอติมค่ะ
อยากจะทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
ก็ดีอย่างนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องเล่นในคาบด้วย แล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้น ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ่นค่ะ
อยากจะทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
รู้สึกไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเราก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ แล้วแบบเวลาที่ใช้คาบต่างๆนะคะ คือพอเราไม่มีเราก็ไม่มีอะไรสืบหาข้อมูล แล้วในปัจจุบันนะคะ อาจารย์ยังสั่งงานอยู่ในไลน์อยู่เลย แล้วเราจะทำยังไงกับการที่ไม่มีโทรศัพท์อะค่ะ
เราคิดว่ามีการแก้ปัญหาที่ดีกว่าการเก็บโทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าที่เอามาเล่นโทรศัพท์คือมันก็ส่วนน้อยใช่ไหมคะที่เอาแบบเอามาเล่นเกมอะไรแบบนี้ แต่ว่าคนที่เขาไม่ได้ทำผิดเขาจะต้องทำอย่างไร เขาจะต้องโดนเก็บโดนยึดโทรศัพท์ไปเลยค่ะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้วค่ะ
อยากรู้ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียนคะ
ก็ตอนนี้มันยุค 4G แล้วอะค่ะ ก็ควรมีโทรศัพท์ไว้อะค่ะ ไม่ควรเก็บ แต่ว่าควรให้รักษาแบบ คือกฎระเบียบของโรงเรียนมากกว่าค่ะ ว่าไม่ควรเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น แล้วก็ทำตามหน้าที่ของอาจารย์ไปที่ยึดโทรศัพท์ไปก็ได้ แต่ว่าไม่ควรแบบเก็บเป็นกฎทางการแบบนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เย่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อบีมค่ะ
อยากรู้ว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการเก็บโทรศัพท์นักเรียนคือแบบอย่างเช่นว่าวิชาวิทย์เขาให้เวลาแบบมาค้นหาอะไรพวกเนี้ยก็แบบมันแบบขี้เกียจแบบเดินไปเอาอาคารอีกอาคารหนึ่งอย่างเช่นว่าเราเรียนอาคาร5แล้วเรากลับมาอาคาร3อะไรพวกเนี้ยก็คือมันต่างกันมาก
อ๋อโอเคมันไกลอ๋อค่ะอ่ะแล้วน้องล่ะคะ
มันไกล
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่านักเรียนจะได้ฝึกการเรียนเรียนรู้ เพื่อให้เข้าใจกับการเรียนมากขึ้น จะได้ไม่ติดโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อสนใจเรียนมากขึ้นขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
น้องมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราสนใจการเรียนขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับหนุ่มหล่อของเราสองคนนะคะ ประจำโรงเรียนค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อคิวครับ
ชื่ออะไรคะ
แชมป์ครับ
อยากจะถามว่ามีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ผมว่าผมเห็นด้วยนะครับหรือว่าทำไม เพราะผมไม่มีโทรศัพท์เพื่อนผมก็ต้องไม่มีครับ
โอเค แล้วน้องล่ะคะ
ก็เห็นด้วยครับผมเหมือนกันเหตุผลเดียวกันเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายคิมซองกูครับ
อยากจะทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ก็ไม่เห็นด้วยครับแบบถ้าเราจะใช้แบบกระทันหันอ่ะเราก็ต้องไปต่อคิวเอาให้ที่ปรึกษาเอาแบบมันรบกวนอ่ะ ไม่เห็นด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะกับนโยบายการเก็บโทรศัพท์ของโรงเรียน
ก็ในความคิดดิฉันก็คือ ก็รู้สึกไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ เพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็จะรู้เวลาอยู่แล้วว่าเราจะควรจะเล่นตอนไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ อีกอย่างก็ม.6 แล้วก็น่าจะปล่อยเพราะว่าเวลาทรงเวลาสอบอะไรเราก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการสมัครสอบแล้วก็ดูข่าวสารต่างๆของมหาวิทยาลัยค่ะ
นี่นะคะก็คือคำตอบของนักเรียนโรงเรียนเราค่ะ ค่ะ จากที่ได้ไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะ มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะไม่เห็นด้วย แล้วเราก็จะมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มเรากันค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าการจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะฮะไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อต้านหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะเราแค่อยากจะแสดงทัศนคติของเด็กในโรงเรียนนี้นะก็แค่นั้นนะฮะคือในความคิดเห็นของผมนะฮะผมคิดว่าการที่เก็บโทรศัพท์ไปแบบนี้นะฮะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะฮะคือปกติผมก็เวลาผมไม่รู้หรือไม่เข้าใจคำศัพท์อะไรต่างๆ ผมก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาขออนุญาตอาจารย์ก่อนนะฮะแล้วก็มา search หาคำศัพท์ที่ผมไม่รู้นะฮะแต่ปัจจุบันนี้ผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วฮะผมก็ต้องไปเดินตามหาอาจารย์เอาเองนะฮะส่วนคนที่แอบเอาโทรศัพท์มาเล่นในเวลาเรียนนะครับผมก็ยังเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ เขาก็ยังเอาแอบมาได้อยู่ดีนะฮะส่วนคนที่คิดดีหรือว่าพยายามหาประโยชน์จากการใช้โทรศัพท์ เขาก็หาประโยชน์จากส่วนนี้ไม่ได้แล้วนะฮะผมคิดว่าคนที่หาประโยชน์ส่วนนี้ได้เสียประโยชน์ส่วนนี้ไปส่วนคนที่แอบเอาโทรศัพท์มาเล่นหรือคนที่ไม่ดีแบบนี้เขาก็ไม่มีผลกระทบอะไรจากกฎข้อนี้เลยฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีแต่ข้อเสียฮะ
ถ้าใครอยากเห็น EP 2 ของพวกเรานะคะ ใครมีประเด็นหลักๆ หรือความคิดเห็นอะไรก็เมนต์มาใต้นี้เลยค่ะ เราจะทำคลิปกันต่อค่ะ
Reminds me chasing, chasing a bullet with your name, a ticking time grenade. You better run away, run away, run away. Either way, it's screwed.